อ่ะของหนูเรียบร้อยลูก
โอเค ดูพี่นัททำนัทใส่ผักเยอะๆหน่อย <laughs> ประกบเลยโอเค นี่ห่อแล้วพี่นัทห่อแล้ว นี่ขอบคุณครับด้วย
เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณได้เลย เน้นเน้น ผักเน้น
ครับสวัสดีครับวันนี้ป่าพาพี่นัทกับน้องนิยมมาร่วมงานกิจกรรม Meet and Greet กับพี่โรนัลด์แมคโดนัลด์นะครับ ภายในงานจะมีกิจกรรมมากมายให้เด็กๆเล่นนะครับ และจะมีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือจะให้เด็กทำเบอร์เกอร์รับประทานเองนะครับ
หยิบเลย
คว่ำมือคว่ำมือ
จับที่กำแพงเลย จับที่กำแพงเลย จับที่กำแพงอ่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ จับลงไปเลย เออ อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งเร็ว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  จับไปที่กำแพงที่กำแพงที่กำแพงกำแพงครับ
จับเลย
แมคโดนัลด์สวัสดี
กำแพงข้างในเออ
เออเก่งจังเลย
วันนี้นะคะแมคโดนัลด์ของเรานะคะมีกิจกรรมมากมายกับคุณลูกค้าเลยนะคะ
นี่เดี๋ยวจับบอลสีแดงนะโอเคไหม
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Workshop DIY นะคะ
เดี๋ยวเลือกสองอย่างนะครับสองอย่างอะไรก็ได้
อ่ะเดี๋ยวค่อยเลือกแป๊บนึงรอก่อน
เก็บไปก่อน
ดูน้องก่อน
พี่ขอสีแดงนะคะสามลูกนะคะ
สีแดงสามลูกหยิบเลยล้วงมาเลยไม่ต้อง
ล้วงเข้าไปเลยล้วงเข้าไป
เร็ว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 
กลัว
อ่า
สีแดง
จับสีแดงสีแดง
พอพอจับสีแดงได้ เลย ไม่ไม่ไม่
สีแดงสีแดง
เออ
เออ โอ้พระเจ้าจอร์จ
สองลูกอีกสองลูกแล้ว
มันยอดมาก
สีแดงนะ
สีแดงค่ะสีแดง
เฮ้ยสีแดง ความมือความมือสีแดงสีแดง
โอ้ ยไม่ใช่ไม่ใช่
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไปไป
ปล่อยปล่อยมือเลยจับสีแดง
ไป
เฮ้ย เฮ้ยจะได้แล้วจะได้แล้ว เฮ้ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
นั่นไงสีแดงเอาเอาไปแล้วอ่ะนั่นนั่นนั่น อ่าไม่เป็นไรค่ะของหนูเลือกหนึ่งอย่างนะ
โอ้ย
อ่า
คะ
มือมา
เล่นเกมไหมคะ
นัดเลือกอะไรดี
การเลือกเฮ้ย
อ่า
งั้นขอสีแดงไม่เอาที่พื้นนะคะเอา
นัดได้สองอย่าง
เนียว
กลมๆสามลูกนะลงเข้าไปเลย
นี่ไม่เอาเนี่ย
แต่เวลานะ
ให้น้องเลือก
ไปเลยลงเข้าไปลึกๆค่ะ
นัดได้สองอย่างเอาไหน
เนียวเนียวปิดจากเอาหนังสือวะ
สีแดงจับเลยจับจับสีแดง
โอเค ขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะอาจารย์ อาจารย์กล้องไหนเอากล้องนี้นะครับอ่าพี่กิเมตกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
คนไหนอ่ะ
น้ำถ่ายรูปไป นิวไปถ่ายรูปเร็ว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มีมีไหมเอ่ยหมดแล้วนะ น้องได้หรือยังคะ
แต่งหน้าได้เลยนะคะ แต่งที่ไหนไว้นะคะ
อ่านับต่อน้องด้วย
เออ ยิกนะยิก ยิกนะยิก
ประกาศนียบัตรนะคะ ขอรับได้นะคะ
เลยค่ะ
ขอรับได้เลยนะค ใบประกาศนียบัตรนะคะ ส่งแผ่นผ้าไปไหมคะ แผ่นผ้าส่งไป ไม่ใช่ค่ะ ค่ะรับตรงเคาน์เตอร์ชำระเงินนะคะ ไอศครีมทยอยรับได้เลยนะคะ มีท่านไหนน้องยังไม่ได้ใบประกาศไหมคะ
นิวใส่เลยอยากใส่อะไรใส่เลย
มีเพิ่มไหมคะ เครื่องดื่มเฟรนช์ฟรายที่ทำแฮมเบอร์เกอร์ติดต่อรับตรงนี้นะคะ ติดต่อรับดื่ม น้องยังไม่ได้ใบประกาศ ได้รับได้เลยนะคะ
อ่ะหนูแต่งหน้าไหมลูก ใส่ซอสไหม
อย่าลืมรับไอศครีมโคนไปด้วยนะคะ
น้องนิวเสร็จแล้วเหรอ โอ้
น่ากินจังเลยเสร็จแล้ว
น่ากินจังเลย
อ่า
เสร็จแล้วนิวลุกเลย น้ายังไม่เสร็จอีกเหรอ น้ายังไม่เสร็จอีก
อ่าถอดถุงมือได้เลยลูก อ่าของหนูเรียบร้อยลูก
โอเค ดูพี่นัททำน้ำใส่ผักเยอะๆหน่อย <laughs> ประกบเลย โอเค นี่ห่อแล้ว พี่นัทห่อแล้ว นี่ ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับ
เน้นเน้น
ถ่ายรูปหน่อย หนึ่ง สอง สาม แต่กินนี่อร่อยไหม นิวกินไหม
รอบนี้เขาจะเดินมาจากข้างหลัง เขาลงรถเมล์ตรงนี้เลย แล้วเขาก็เดินมา ลงรถเมล์จากข้างหลัง ใช่ไหมคะ เร็วๆขอเสียงปรบมือให้พี่โรนัลด์หน่อยค่ะ
เหนื่อยมากเลยนี่วิ่งมาจากบิ๊กซีนะเนี่ย ล้อเล่นอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมโอ้โหยังอยู่กันอบอุ่นกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะไหนใครมาตั้งแต่เช้าบ้างยกมือโอ้โห ใครเพิ่งมาบ้างยกมือ อ่าโอเค แล้วใครเอาแผ่นภาพระบายสีมาส่งบ้าง อ่ารอบนี้เราจะมีการประประประกาศรางวัลแผ่นภาพระบายสีใช่ไหมครับพี่สปายโอเคอะไร อ่า เด็กๆรู้จักไหมอันนี้คืออะไร เทียนมีไว้ทำอะไร จุดไฟเพื่ออะไร ให้แสงสว่างเก่งมากแล้วทำอะไรได้อีก เอาไปเป่าสอง สามโอ้มาลึกเกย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  โอมเพียงพารา ปรบมือ ไม่มี ไม่มี โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งอ่าเทียนตอนนี้เป็นสีแดงแล้วนะโอมมาลึกเกยมาลึกเกยมาลึกเกยโอมเพียงพารา ปรบมือ ว้าว รู้หมดเลย เก่งมากปรบมือให้